เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นเกี่ยวกับ Angry Bird นะครับ Angry Bird Gleams Ball ครับ เป็นบอลสั่นสะเทือนนะ เป็นรูปลาย Angry Bird นะครับ มีอยู่2สีนะ แดงกับเหลืองครับ ยังหาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ ชุดนี้นะครับ มันจะมาตัวเป็นบอลแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ยางกันกระแทกนะครับ เวลาบอลมันสั่นก็จะสั่นได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน 2A เลย 4 ก้อน โอ้ใช้ถ่านเยอะนะตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนครับ แล้วเวลาประกบเข้านี่ก็ประกบเข้าให้ตรงกับลูกศรนะครับ ครับจะมีลูกศรนะ ประกบเข้าให้ตรงกันนะครับ หรือเราจะประกบเข้าไม่ตรงกันก็ได้นะ แต่จะไม่เข้าสนิทเท่าไหร่นะครับ สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สั่นดีนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นในที่มืดๆแล้วให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับงั้นคราวนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูอีกทีนะครับ เล่นกันในบ้านนะครับ ก็สว่างดีนะ แต่รู้สึกว่ามันดีดแรงมากเลยครับ ก็เดาทางไม่ถูกนะครับ ว่ามันจะดีดไปทางไหนบ้างนะครับ สว่างมากนะ มีเพลงมาให้ด้วยครับ รู้สึกว่าเพลงที่ให้มาเนี่ย รู้สึกว่าเสียงเบาไปหน่อยนะครับ เพราะแรงสั่นสะเทือนทำให้ไม่ได้ค่อยยินเพลงสักเท่าไหร่นะ ยังหาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ เซตนี้นะครับ เหมาะกับน้องๆเลย สั่นเป็นเจ้าเข้าอย่างเงี้ย คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ